สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยนะครับไปดูในประเด็นแรกกันก่อนเลยครับเป็นประเด็นที่นายกรัฐมนตรีนั้นนะครับห่วงใยเกษตรกรและก็ชาวนาและก็ย้ำว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงการช่วยเหลือและก็การดูแลจากภาครัฐให้ดีที่สุดนะครับโดยทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็เปิดโอกาสให้นายประยูร อินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้นำชาวนาและก็องค์กรชาวนาที่ได้รับรางวัลเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2566 เนี่ยเข้าเยี่ยมคารวะนะครับเนื่องในโอกาสวันข้าวและชาวนาแห่งชาติเพื่อรับฟังนโยบายด้านการข้าวนะครับสำหรับเป็นแนวทางในการปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสมแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้แก่เกษตรกรชาวนาซึ่งเป็นอาชีพหลักที่สำคัญของประเทศไทยมาอย่างยาวนานนะครับโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องและก็คณะผู้บริหารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงกรมการข้าวนะครับคณะกรรมการศูนย์ข้าวชุมชนระดับประเทศเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะครับโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้แสดงความยินดีนะครับกับเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรที่ได้รับรางวัลเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2566 พร้อมแสดงความห่วงใยเกษตรกรและก็ชาวนาไทยนะครับเพราะว่าถือเป็นกำลังสำคัญของประเทศในการผลิตอาหารและก็ข้าวเนี่ยเพื่อเลี้ยงดูคนในประเทศและก็สามารถส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศนำรายได้เข้ามาประเทศนะครับโดยสิ่งที่ห่วงใยขณะนี้ก็คือเรื่องของปุ๋ยนะครับที่มีราคาสูงรวมถึงเรื่องของพลังงานซึ่งต้องชื่นชมทุกคนที่เรียกว่ายังสู้นะครับแล้วก็ขอบคุณเกษตรกรสถาบันเกษตรกรศูนย์ข้าวชุมชนต่างๆรวมทั้งกรมการข้าวและก็หน่วยงานภาครัฐต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับที่ร่วมกันทำงานกับรัฐบาลปัจจุบันมาอย่างต่อเนื่องในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัติและก็เกิดประโยชน์ต่อประชาชนซึ่งเกิดผลเป็นรูปธรรมในหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องของการสนับสนุนให้เกษตรกรชาวนามีการรวมกลุ่มในการทำเกษตรแปลงใหญ่หรือว่านาแปลงใหญ่การสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือทางการเกษตรและเทคโนโลยีเข้าไปช่วยพัฒนาด้านการเกษตรการลดต้นทุนการผลิตนะครับการส่งเสริมเรื่องของปุ๋ยจุลินทรีย์แทนการใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อลดการนำเข้าปุ๋ยเคมีจากต่างประเทศซึ่งมีราคาแพงรวมไปถึงการพัฒนาพันธุ์ข้าวต่างๆนะครับที่เรียกว่ามีคุณภาพสอดคล้องกับสภาพพื้นที่และปริมาณน้ำการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบของประเทศให้เพียงพอนะครับสำหรับการอุปโภคบริโภคแล้วก็การทำการเกษตรการสนับสนุนแล้วก็การปลูกพืชอื่นๆหลังการทำนา แล้วก็รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยในการลดการเผาเศษวัชพืชทางการเกษตรนะครับเพื่อป้องกันปัญหามลพิษและก็ฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่ร่วมประชุมอาเซียนด้านสวัสดิการสังคมและการพัฒนานะครับและก็พร้อมที่จะสนับสนุนสร้างความเข้มแข็งมาตรการคุ้มครองทางสังคมนะครับทางด้านของนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับหรือว่ากระทรวงพม.ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีอาเซียนด้านสวัสดิการสังคมและการพัฒนาของประเทศไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านสวัสดิการสังคมและการพัฒนาครั้งที่ 11 นะครับและการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนบวก 3 ด้านสวัสดิการสังคมและการพัฒนาครั้งที่ 7 นะครับซึ่งก็เป็นการประชุมผ่านระบบ video conference นะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็บอกว่าการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านสวัสดิการสังคมและการพัฒนาครั้งที่ 11 โดยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในฐานะประธานคณะกรรมการอาเซียนเพื่อคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิสตรีและสิทธิเด็กนะครับก็ได้กล่าวรายงานผลความคืบหน้าและก็ความสำเร็จที่สำคัญในการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนด้านสวัสดิการสังคมและการพัฒนาในช่วงระยะเวลา 3 ปีนะครับในขณะที่การประชุมรัฐมนตรีอาเซียนบวก 3 ด้านสวัสดิการสังคมและการพัฒนาโดยประเทศมาเลเซียและญี่ปุ่นเนี่ยในฐานะประธานร่วมของการประชุมนะครับก็ได้กล่าวรายงานผลการหารือที่สำคัญในการประชุมนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความคืบหน้าของความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศกับสาธารณรัฐประชาชนจีนประเทศญี่ปุ่นแล้วก็สาธารณรัฐเกาหลีนะครับในด้านสวัสดิการสังคมและการพัฒนาในช่วงระยะเวลา 3 ปีนอกจากนี้ที่ประชุมก็ได้หารือแลกเปลี่ยนมุมมองนะครับร่วมกันเพื่อยกระดับความร่วมมือในด้านสวัสดิการสังคมและการพัฒนาโดยเฉพาะการสนับสนุนการดำเนินการนะครับตามปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยการเสริมสร้างความเข้มแข็งมาตรการคุ้มครองทางสังคม 2 ก็คือปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยเรื่องผู้สูงอายุการเพิ่มขีดความสามารถของผู้สูงอายุในอาเซียน 3 คือแผนแม่บทอาเซียนพุทธศักราช 2568 การบูรณาการสิทธิคนพิการ 4 ครับกรอบยุทธศาสตร์การบูรณาการมิติเพศภาวะอาเซียนและ 5 ก็คือกรอบการฟื้นฟูที่ครอบคลุมของอาเซียนนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะครับก็บอกด้วยนะครับว่าในส่วนของประเทศไทยเนี่ยได้มีการตัดสินใจในเรื่องเกี่ยวกับสาขาของการประชุมเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างการประชุมของอาเซียนโดยจะมีการสนับสนุนการดำเนินการนะครับตาม 1 เลยก็คือปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยการเสริมสร้างความเข้มแข็งมาตรการคุ้มครองทางสังคมปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยเรื่องผู้สูงอายุนะครับการเพิ่มขีดความสามารถของผู้สูงอายุในอาเซียนและ 3 ก็คือแผนแม่บทอาเซียนพุทธศักราช 2568 นะครับการบูรณาการสิทธิคนพิการโดยทั้งนี้เนี่ยก็ได้เน้นย้ำนะครับว่าภายใต้หัวข้อหลักของการประชุมในเรื่องการเร่งรัดการนำเจตจำนงของอาเซียนด้านความเสมอภาคทางเพศไปสู่การปฏิบัติผ่านการบูรณาการมิติเพศสภาวะและก็การมีส่วนร่วมทางสังคม ซึ่งประเทศไทยก็มุ่งมั่นที่จะเสริมพลังให้แก่สตรีในทุกระดับนะครับอาทิการส่งเสริมการลาเพื่อการทำหน้าที่ผู้ปกครองของผู้ชายการส่งเสริมผู้ประกอบการสตรีในทุกจังหวัดตลอดจนการพัฒนาแนวปฏิบัติที่ครอบคลุมสวัสดิการของแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวอย่างรอบด้านนะครับอีกทั้งการประกันการคุ้มครองทางสังคมสำหรับทุกคนนะครับโดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองนะครับก็เป็นในส่วนของความคืบหน้านะครับในเรื่องราวของการประชุมนะครับอาเซียนด้านสวัสดิการสังคมและการพัฒนานั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องราวของไข้เลือดออกกันบ้างนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะครับก็อาจจะมีแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงนะครับโดยเฉพาะยุงลายที่ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเรียกว่าระบาดสูงสุดในรอบ3ปีเลยทีเดียวครับแล้วก็ยังมีแนวโน้มสูงขึ้นอีกนะครับโดยในส่วนของรัฐบาลเองก็แนะนำวิธีในการป้องกันตนเองและก็รวมไปถึงบุตรหลานด้วย ทางด้านของนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแจ้งเตือนประชาชนนะครับระวังโรคไข้เลือดออกนะครับซึ่งระบาดมากตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาโดยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประเทศไทยมีผู้ป่วยไข้เลือดออกถึง 18,173 รายด้วยกันมากกว่าปีที่แล้วเนี่ยถึง 4.2 เท่าเลยทีเดียวครับสูงสุดในรอบ3ปีแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ15 รายแล้วนะครับเฉลี่ยมีผู้ป่วยสัปดาห์ละ900 รายเสียชีวิตสัปดาห์ละ1รายนะครับโดยพื้นที่ซึ่งพบอัตราป่วยสูงสุดได้แก่กรุงเทพตราดน่านจันทบุรีระยองและแม่ฮ่องสอนโดยนักเรียนอายุ 5-14 ปีเนี่ยป่วยสูงสุดรองลงมาคือกลุ่มอายุ 15-24 ปีนะครับนอกจากนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็ประเมินว่าโรคไข้เลือดออกจะเริ่มมีแนวโน้มพบผู้ป่วยสูงขึ้นนะครับในเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมนี้ซึ่งก็เป็นช่วงฤดูฝนแล้วครับก่อนที่จะเริ่มมีแนวโน้มผู้ป่วยลดลงในเดือนกันยายนจึงขอให้ประชาชนเนี่ยป้องกันตนเองและบุตรหลานนะครับไม่ให้ถูกยุงกัดพร้อมมีข้อแนะนำให้นอนในมุ้งทายากันยุงโดยผู้ปกครองเนี่ยไม่ควรประมาทนะครับควรสังเกตอาการของบุตรหลานและก็คนในครอบครัวอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งวิธีสังเกตของโรคไข้เลือดออกนะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็คือผู้ป่วยจะมีอาการไข้สูงนะครับนาน 2-7 วันปวดตัวปวดกล้ามเนื้อปวดกระบอกตาตัวแดงตาแดงนะครับและก็หากสงสัยว่าเป็นไข้เลือดออกเนี่ยควรที่จะพาบุตรหลานไปพบแพทย์ทันทีเพื่อรับการวินิจฉัยและก็การตรวจรักษานะครับพร้อมกันนี้รัฐบาลก็ขอเชิญชวนทุกภาคส่วนนั้นร่วมกันรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกโดยช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายซึ่งมักจะพบมากนะครับเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนและก็ควรที่จะหมั่นสำรวจในบริเวณรอบบ้านเทน้ำขังทิ้งทุกๆ7วันเช่นน้ำขังบริเวณจานรองกระถางต้นไม้แจกันถังใช้น้ำโอ่งน้ำอ่างบัวหรือว่ายางรถยนต์เก่านั่นเองนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับโรคไข้เลือดออกนะครับถ้ารู้ตัวไวก็สามารถที่จะดูแลรักษาได้นะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของ กระทรวงอุตสาหกรรมกันบ้างนะครับที่มีการเยี่ยมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปสมุนไพรบ้านดงกลางจังหวัดขอนแก่นในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็มีการแนะนำในส่วนของการสร้างแบรนด์นะครับชูจุดขายด้วยอัตลักษณ์แล้วก็เพิ่มช่องทางการตลาดออนไลน์เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนนะครับ โดยทางด้านของนางสาวณัฐิยาเนตรสุภานะครับรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นก็ลงพื้นที่นะครับตรวจเยี่ยมวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปสมุนไพรบ้านดงกลางอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับนะครับโดยทางด้านของรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำนะครับกับวิสาหกิจชุมชนโดยให้เน้นการสร้างแบรนด์ของผลิตภัณฑ์ชุมชนพร้อมการดึงอัตลักษณ์ในพื้นที่เนี่ยมาสร้างจุดเด่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้เกิดความน่าสนใจและก็เกิดการจดจำนะครับรวมไปถึงการทำตลาดออนไลน์เพื่อขายและก็ส่งออกผลิตภัณฑ์ให้ได้มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ก็ยังได้มอบนะครับในส่วนของใบรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือว่ามผช.เนี่ยนะครับให้กับกลุ่มลูกประคบสมุนไพรและก็ใบหม่อนแห้งชงดื่มให้กับวิสาหกิจชุมชนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ชุมชนให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดนะครับ ซึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรบ้านดงกลางเนี่ยก่อตั้งนะครับกลุ่มเมื่อปี 2538 นะครับเริ่มแรกก็มีผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวก็คือชาใบหม่อนนะครับต่อมาได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นเช่นใบหม่อนแห้งชงดื่มสมุนไพรชงดื่มหลากหลายชนิดนะครับรวมไปถึงลูกประคบสมุนไพรแผ่นประคบสมุนไพรภายใต้ตราสมุนไพรเพื่อสุขภาพ9เซียนนะครับโดยใช้วัตถุดิบที่สมาชิกภายในกลุ่มเป็นผู้ปลูกเองแล้วก็นำมาจำหน่ายให้กับกลุ่มเพื่อแปรรูปเป็นสินค้าทำให้สามารถควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบด้านช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเนี่ยนะครับก็จำหน่ายทางออนไลน์ประชาสัมพันธ์ทาง Facebook นะครับรวมทั้งจำหน่ายในงานนิทรรศการของภาคราชการและก็เอกชนร้านจำหน่ายยาสมุนไพรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นกรุงเทพชลบุรีระยองและก็ภูเก็ตนะครับ ทั้งนี้ก็ยังมีการจำหน่ายผ่านพ่อค้าคนกลางเพื่อส่งจำหน่ายไปยังต่างประเทศเช่นฝรั่งเศสฮ่องกงและฟิจิ โดยผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกจำหน่ายเนี่ยก็คือลูกประคบสมุนไพรนั่นเองนะครับด้านสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับก็ได้เข้าไปส่งเสริมศักยภาพอุตสาหกรรมและพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมในภูมิภาคด้านการอบรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ต้นแบบการมาตรฐานข้อระเบียบต่างๆนะครับนอกจากนี้ก็ยังได้ดำเนินโครงการแปรรูปสินค้าเกษตรอุตสาหกรรม1จังหวัด1ชุมชนในปีงบประมาณ 2565 นะครับโดยอบรมเสริมสร้างความรู้ด้านการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์การตลาดทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับแล้วก็รวมไปถึงการบริหารจัดการองค์กรสู่ความยั่งยืนปัจจุบันเนี่ยกลุ่มได้เล็งเห็นถึงโอกาสในการขยายตลาดสมุนไพรที่ใช้สำหรับผ่อนคลายเพื่อเพิ่มรายได้ให้สมาชิกนะครับจึงได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆซึ่งก็เรียกว่าให้สามารถใช้ได้ง่ายแหละครับแล้วก็ใช้ได้ทันทีด้วยเพื่อสนองความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันทั้งนี้ครับน้ำมันนวดสมุนไพรเนี่ยก็ยังสามารถจำหน่ายควบคู่ไปกับลูกประคบสมุนไพรได้ด้วยนะครับภายใต้ตราสินค้า9เซียน นอกจากนี้นะครับในส่วนของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับยังได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตน้ำมันนวดสมุนไพร9เซียนนะครับเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานสะดวกในการใช้งานใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ไม่ต้องมีการเตรียมการเนี่ยหลายขั้นตอนก่อนใช้เหมือนผลิตภัณฑ์ลูกประคบสมุนไพรแบบดั้งเดิมทำให้กลุ่มเนี่ยสามารถเพิ่มรายได้เนี่ยได้มากขึ้นนะครับถึงร้อยละ 7.14 แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและปัจจุบันนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปสมุนไพรบ้านดงกลางเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองมผช.แล้วนะครับจำนวน2ผลิตภัณฑ์ก็คือ1เลยก็คือลูกประคบสมุนไพรนะครับ2คือลูกประคบสมุนไพรสำหรับหน้าแล้วก็ยังมีแผนเพื่อการยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการเพื่อให้ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรม S นะครับหรือว่ามอก. S ต่อไปอีกด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจสมัครเข้าศึกษาหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง Security Management and Leadership for Executives Programs รุ่นที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2567 โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม ถึง 20 มิถุนายน 2566 สามารถส่งใบสมัครด้วยตนเองทุกวัน เว้นวันอาทิตย์ หรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียน และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092 676 5452 และ 091 915 6653 หรือสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ www.andcgroup.org